ช็อตเพลงที่ยากที่สุดในคอนเสิร์ตนี้นะครับ เพลงที่จะเล่นต่อไปเนี่ยครับเป็นเพลงที่ผม เขียนไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วเราก็ คือถ้าเกิดทุกคนดู Lipta มาได้ประมาณ 30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะมีแต่เพลงแบบสนุกสนานคึกคักใช่ไหมฮะ ปีที่แล้วครับพอดีผมรู้สึกว่า มีเรื่องที่ เราอยากจะเล่าเราอยากจะเขียนนะครับก็เลยบอกคัตโตะว่า ขอเพลงช้าหนึ่งเพลง ที่รู้สึกว่าอยากจะเขียนอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ผมเองก็ไปเจอ น้องข้าว Fellow Fellow นะครับซึ่งเขียนเพลงนี้ด้วยกัน ผมเองก็ เขาเรียกว่าอะไรครับมันมีเรื่องที่ เจ็บปวด ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวก็ ผมกับคุณแม่อะไรเงี้ยครับ เราเจ็บปวดกันประมาณ 8-9 ปีนะครับแล้วเราก็ แล้วมันก็เป็นความรู้สึกที่ผมว่ามันคล้ายๆอาการอกหัก แต่ มันไม่ใช่เกิดจากแฟนนะครับมันเกิดจาก คนที่เป็นพ่อ แล้ว ผมก็ ในระหว่าง 8-9 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็จะมีคำถามนะครับคำถามที่ เกิดจากคุณแม่ถามผมบ่อยมากว่า ทำไมเขาทำกับเราแบบนี้ ทำไม ถ้าเราเป็นครอบครัวเขา เขาไม่น่าจะทำแบบนี้ ผมก็ ในปีแรกๆเนี่ยผมก็ ตอบคุณแม่ไม่ถูกครับเพราะว่า ตัวเองวันนั้นก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า คนที่เลี้ยงเรามา30กว่าปีอะไรเงี้ยแบบ ทำไม ใจร้ายกับเราได้จังเลยนะครับ แต่แล้ว ประมาณ 3-4 ปีให้หลังเนี่ยผมก็รู้สึกว่า ผมก็ตอบคำถามคุณแม่ได้นะครับว่าที่เขาทำแบบนี้เพราะว่า เขาเปลี่ยนไปแล้ว และเขาก็ ไม่ได้รักเราแล้วนะครับ ไม่ได้รัก ผมแล้วก็ คุณแม่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งเดียวที่ ผมพึงจะบอกคุณแม่ได้นะครับว่า ไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรเขาจะทำอะไรกับเรานะครับ เราทำได้อย่างเดียวนะครับคือ เราต้องอยู่ให้ได้นะครับ ถึงแม้ว่า เขาจะเปลี่ยนไปแล้วก็ตามนะครับ ก็ เพลงนี้ก็เลยเป็นที่มาของเพลงที่ชื่อว่า อยู่ได้แล้วนะครับแล้วก็ นะฮะอยู่เป็นเพลง แล้วก็ เดี๋ยวพอจบคอนเสิร์ตเนี่ยครับ เดี๋ยวมะรืนนะครับวันจันทร์เช้าเนี่ย ผมก็ต้องไปขึ้นศาลกับคุณแม่ต่อ <laughs> เรื่องนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่ผมด้วยนะครับแล้วก็ผมด้วย ก็ ผมก็อยู่นี่แหละครับชีวิต เชิญฟังเพลง อยู่ได้แล้วครับ
ฉันยังจำได้ทุกเรื่องราววันนั้นที่ใช้ ซ้ำๆถ้ายังพูดว่าลืมได้แล้วคือคำโกหกทั้งนั้น พยายามไม่คิดถึงเธอ ทำไม่ได้สักครั้ง ฉันไม่เคยจะลบเธอ ไปจากใจ ฉันมีเรื่องอยากบอกให้รู้ แต่เธอไม่จำเป็นต้องรู้ ชีวิตฉันวันนี้นั้นเป็นอย่างไร ฉันอยู่ได้แล้ว อยู่โดยที่ฉันไม่มีเธอได้แล้ว เรียนรู้กับการที่ต้องอยู่กับความเสียใจ แข็งแรงมากพอ ฉันนึกถึงเธอแล้วฉันไม่ร้องไห้ ฉันอยู่ได้แล้ว อยู่โดยที่ฉันไม่มีเธอได้แล้ว วันนี้ฉันไม่ได้เจ็บปวดกับความเสียใจ แข็งแรงมากพอ แม้ว่าฉันจะยังไม่เคยลืม เธอสักวินาที อยากจะรู้ว่าเธอเป็นไง ว่าจากตรงนี้เธอเคยมีใคร เขาทำให้เธอสุขหรือทำให้เสี ยใจขอเธอไม่ยิ้มแก่เมื่อเธอไม่ร้องไห้ไม่ได้ขอเธอกลับคืนมา อาจจะมีเป็นแค่รอยน้ำตา คงไม่ยากเท่าไรคงไม่นานเกินไปแต่ฉันลืม ฉันมีเรื่องอยากบอกให้รู้ แค่เธอไม่จำเป็นต้องรู้ ชีวิตฉันวันนี้มันเป็นอย่างไร ฉันอยู่ได้แล้ว หยุดรอยที่ฉันไม่ลืมเธอได้แล้ว เรียนรู้กับการที่ต้องอยู่กับความเสียใจ แข็งแรงมากพอ ฉันนึกถึงเธอแล้วฉันไม่ร้องไห้ ฉันอยู่ได้แล้ว หยุดรอยที่ฉันไม่มีเธอได้แล้ว วันนี้ฉันไม่ได้เจ็บปวดกับความเสียใจ แข็งแรงมากพอ แม้ว่าฉันจะยังไม่เคยลืมเธอสักวินาทีตอนที่ฝนได้ตกลงมา วันที่ดาวล่องลอยเต็มฟ้า ความสวยงามของช่วงเวลาเหล่านั้น มันเคยทำให้ฉันร้องไห้คิดถึงเธอแทบตายแต่สุดท้าย ฉันก็อยู่ได้แล้ว ฉันอยู่ได้แล้ว หยุดรอยที่ฉันไม่มีเธอได้แล้ว วันนี้ฉันไม่ได้เจ็บปวดกับความเสียใจ แข็งแรงมากพอ แม้ว่าฉันจะยังไม่เคยลืมเธอสักวินาที